สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อน จอย จามจุรี ฉายานางร้ายสวยที่สุดในไทย จามจุรี เชิดโฉมเกิดเมื่อวันที่ หก มิถุนายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบเอ็ด ชื่อเล่นจอย พื้นเพเดิมเป็นคนจังหวัดอุดรธานี ครอบครัวมีบุตรสามคน บุตรชายหนึ่งคน และบุตรสาวสองคน โดยคุณจอยเป็นบุตรคนสุดท้องจากจำนวนพี่น้องทั้งหมด บิดารับราชการทหารอากาศส่งผลให้เธอเติบโตมาในบ้านพักทหาร ชีวิตวัยเยาว์ของคุณจอยเรียบง่ายไม่มีอะไรโดดเด่นนัก ทว่าแม้ครอบครัวจะมีบิดารับราชการเป็นถึงทหารอากาศแต่ทางครอบครัวกลับสอนให้เธอรู้จักการประหยัดอดออม ในวัยเด็กเธอและบรรดาพี่ๆจะช่วยกันทำงานบ้านเพื่อขอคุณแม่ไปดูหนัง หรือขอสตางค์ซื้อของที่ต้องการ นอกจากนี้เธอยังร่วมกันทำน้ำเต้าหู้ขายกับพี่น้องตั้งแต่ป หก ถึงม สี่ รวมไปถึงการทำตุ๊กตากระดาษทิชชู่เพื่อขายในช่วงเทศกาลต่างๆอีกด้วย ส่งผลให้คุณจอยสามารถหารายได้เสริมตั้งแต่สมัยยังเป็นเด็กน้อย โดยเธอให้สัมภาษณ์ว่าของชิ้นที่ซื้อมาจากน้ำพักน้ำแรงของตัวเองเป็นครั้งแรกคือนาฬิกาข้อมือ ซึ่งซื้อในสมัยที่กำลังศึกษาอยู่ช่วงชั้นมัธยมศึกษาปีที่สี่ เมื่อเติบโตขึ้นเป็นสาวความสวยของคุณจอยเริ่มปรากฏชัด ทำให้เธอมีโอกาสทำกิจกรรมของทางโรงเรียน เช่นการเป็นดรัมเมเยอร์หรือรำนาฏศิลป์ กระทั่งเมื่อเธอจบชั้นมัธยมศึกษาปีที่หก คุณจอยเข้าศึกษาต่อด้านพยาบาลที่กรุงเทพ ความสงสารพ่อแม่ทำให้เธอเลือกไม่ศึกษาต่อ แต่กลับตัดสินใจเลือกทำงานหารายได้ผลงานในวงการบันเทิงชิ้นแรกของเธอคือจอห์นสัน จากการชักชวนของโมเดลลิ่งซึ่งเป็นเพื่อนกับคุณนานิรันดร์รัตน์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบเก้า คุณจอยตัดสินใจเข้าร่วมการประกวดนางสาวไทย โดยมีเกศสยามเป็นผู้ส่งเข้าประกวด แต่กลับคว้าน้ำเหลวติดรอบ หกสิบ คนเท่านั้น ทำให้คุณจอยจึงเบนเข็มไปประกวดด้านความงามในลักษณะที่ต้องแต่งกายด้วยชุดไทย ซึ่งเหมาะสมกับความสวยของเธอ โดยเธอมักได้รับตำแหน่งขวัญใจช่างภาพหรือรางวัลรองอันดับหนึ่งอยู่เสมอ หลังจากนั้นเป็นต้นมาจอย จามจุรี เชิดโฉมก็ได้ปรากฏตัวสร้างสีสันในบทนางร้าย บทร้ายตลกหรือบทร้ายที่มีมาเพื่อสร้างสีสันให้กับละครโทรทัศน์ทุกช่อง อีกทั้งละครที่มีเธอไปรับบทเป็นนางร้ายหลายๆเรื่องก็มักประสบความสำเร็จ ส่งให้ภาพนางร้ายของเธอถูกตอกย้ำกระนั้นก็ตามทีแม้คุณจอยจะมีภาพลักษณ์นางร้ายมีเสียงเล็กแหลมเป็นเอกลักษณ์โดดเด่นสมบทนางร้าย แต่เพราะความสวยน่ารักอ่อนหวานของเธอ ส่งผลให้ผู้ชมจำนวนมหาศาลให้ความรักความเอ็นดู จนกลายเป็นอีกหนึ่งนักแสดงสาวขวัญใจชายหนุ่ม ถึงแม้พวกเขาจะเห็นภาพเธอในบทบาทนางร้ายก็ตาม ความสะสวยและการวางตัวอันดีท่ามกลางภาพลักษณ์นางร้ายของจามจุรี เป็นที่พูดถึงอย่างมากของเหล่าคนดูและบรรดาสื่อมวลชนบางแห่งที่ยังเคยกล่าวชื่นชม น่าเสียดายที่นางร้ายผู้น่ารักคนนี้หลังจากขึ้นแท่นเป็นนางร้ายเบอร์หนึ่งเพียงแค่ไม่กี่ปี เธอได้ตัดสินใจแต่งงานและตั้งครรภ์มีครอบครัว โดยได้ทิ้งทวนตำนานความเป็นนางร้ายเอาไว้กับผลงานละครเรื่องดาวแต้มดินในปีพุทธศักราช สองพัน พันห้าร้อยสามสิบแปด ก่อนออกจากวงการโดยไม่รับงานแสดงเรื่องใดๆอีกเพราะต้องการดูแลครอบครัวอย่างเต็มที่แต่ใช่ว่าเธอไม่เคยปรากฏตัวต่อหน้าสื่อเลยนับจากนั้นคุณจอยเคยออกรายการ Star Hunt บอกเล่าชีวิตความเป็นมาของตนเองอีกทั้งยังเคยเป็นนักแสดงรับเชิญในละครนักสู้พันข้าวเหนียวและมีผลงานโฆษณาสินค้าเล็กน้อยลงใน YouTube และเมื่อไม่นานมานี้เองสิเรียมภักดีดำรงฤทธิ์นักแสดงร่วมรุ่นได้ลงรูปที่เธอนัดทานข้าวกับเพื่อนนักแสดงรุ่นเดียวกันลงอินสตาแกรมส่วนตัวหนึ่งในนั้นมีคุณจอยคนนี้ร่วมอยู่ด้วยนับว่าเธอยังคงน่ารักสดใสสมวัยเฉกเช่นที่เธอเคยเขย่าหัวใจชายหนุ่มหรือแม้แต่กระทั่งหญิงสาวด้วยกันเองแม้อยู่ในคราบนางร้ายในบทละครแต่ทว่าชีวิตจริงเธอก็เป็นเพียงแค่หญิงสาวน่ารักธรรมดาคนหนึ่งเท่านั้นเองท่านผู้ชมนะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจาก news headline dot info ขอบคุณครับ